เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ย ขึ้นมาก่อนท่านผู้ชมไม่ไหว ไปแบกไม้มาให้เมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube กับต้าเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับกับทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับกับพี่เดี่ยวซุ้มล้อเหล็กนะครับยินดีทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับวัน ที่ 29 นะครับเดือนมกราคม 64 นะครับกับบรรยากาศนากุ้งนะครับผมก็พาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเข้ามาชมรับชมนะครับ กับรถขุดนะครับ KOBELCO SK140LC-SUPERXM นะครับ กับ 5,000 กว่าชั่วโมงนะครับของทีมงานน้องเนาะนะครับกับงานตั้งคันนะครับคันดินสไลด์นะครับคันกลางเนาะนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เดี่ยวเช่นเคยเนาะนะครับตอนนี้ก็ 11:40 น.นะครับเหลือเวลาอีก10กว่านาทีนะครับพักเที่ยงเนาะนะครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับผมกับทีมงานนี้นะครับ อยู่กันที่บ่อกุ้งนะครับ บ่อเซวุฒกุ้งดวนนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในขนำเนาะนะครับเรียกว่าขนำนะครับไม่ไหวนะครับร้อน ร้อนไม่พอหอบด้วยนะครับ เดินมาจนถึงแมคโครแล้วบอกให้กลับไปเอาไม้ให้อีกโอ้ย ไม่โทรบอกตั้งแต่แรกนะครับถ้าโทรบอกปุ๊บจะแบกเข้ามาเลยนะครับผมนี่ต้องเดินกลับไปเอาไม้อีกโอ้ลูกพี่เล่นหนักเลยวันนี้นะครับ เหนื่อยเหนื่อยครับไม่ใช่อะไรไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ เอา ดูพี่เดียวกันต่อครับกับคลิปนี้นะครับคลิปมันๆนะครับคลิปสนุกๆเนาะกับแมคโคร ดูกันไปนะครับ104นะครับ104เมื่อวานฝนก็ตกนะครับ งานของตัวนี้บ่อสองบ่อนี้นะครับ ก็มีการแต่งหลุมเลนใหม่นะครับ นี่ สวยทั้งคู่ครับปักเสากระโจมนะครับเสาไฟฟ้านะครับตรงกลางนะครับ ก็เสร็จเหลือเสร็จปุ๊บ ขุดตากไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเร่งงานแล้วนะครับงานเยอะนะครับลูกค้ารอคิวกันเยอะนะครับ ช่วงงานเยอะก็เอาแทบไม่ทันเลยนะครับ คันนี้ก็มีงานต่อเนื่องนะครับไม่มีงานก็ช่วงหน้าฝนอย่างเดียวนะครับ เพราะนากุ้งทำไม่ได้กับฝนตกเนาะนะครับ ทุกที่แหละครับนะครับทุกที่เนาะนะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกก็ต้องลุยกันนะครับลุยกันยาว ก็พี่เดียวนะครับก็เจ็บท้องเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ฝืนทำเมื่อวานนี้นะครับวันก่อนนะเจ็บท้องหนักเลยนะครับ ไปตั้งแต่ 3:30 นนะไม่บอกไม่กล่าวนะครับปล่อยให้รอนะ ลูกพี่นี่ เสียเลรออยู่ห้องนะยังไม่มานะครับเสียเลนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวพาออกทัวร์นะครับ ปล่อยให้อยู่ห้องบอล งานแบบนี้ต้องมีไม้นะครับไม้จิ้มฟันนะไม่มีไม่ได้นะครับ ไม้จิ้มฟันไม่งั้น ตักไปมีแต่หน้าดินนะ ในบุกกี้ดินเต็มหมดนะครับต้องแคะตลอดเนาะนะครับเดี๋ยวพี่เดี่ยวจะเอาให้เสร็จนี่นะฮะเนี่ย บ่ายมาก็ขึ้นเหยียบนะครับขึ้นเหยียบปุ๊บก็ตั้งคันอีกตั้งอีกชั้นหนึ่งนะครับขึ้นอีกนะครับ แต่ก็ทำเหมือนคล้ายๆชุดหลังนะครับ หลังคันเป็นหลังคันเตาเนาะคันเตานะครับตรงเตา หลังคันเตาเนาะเขาเรียกอะไรนะ หลังเตา นะครับ บ่อลูกนี้คันลูกนี้ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่ำลงกว่าเดิมเนาะนะครับ จากเมื่อก่อน4 เมตรก็จะเพิ่มเป็น5 เมตรนะครับ ต่ำลงจากพื้นเดิม50 เซนนะครับ มาดูกันนะครับ ดูการบริหารดินของพี่เดี่ยวเนาะนะครับ สวย ภาพวันนี้น่าจะสวยนะครับสวยมากนะครับ นี่ แสงได้ครับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับต้าเม็คโครสเมืองด้วยนะครับผมนะครับ ไม่มีการรีวิว <laughs> ไม่รู้นะครับถ่ายแมคโครอย่างเดียวนะครับ ถ่ายแมคโคร นะครับเมื่อวานก่อนก็ไปเจอดงแมคโครมาแล้วนะครับโอ้ยมีความสุข นะครับเจอ104ไปเจอ200โอ้ ใหญ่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 นะครับเพราะเราอยู่กับแต่104เนาะ104 103นะครับพอไปเจอ200โอ้ใหญ่บึกบึนเลย ก็มารอรับลูกพี่ไปด้วยครับ มาดูนะครับเผื่อมีอะไรให้ช่วยนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องไดเรกเนาะก็พูดย้ำบ่อยๆแล้วเนาะไดเรกนะครับ injection นะครับ intercooler นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เครื่องมิตซูบิชินะครับ93แรงม้านะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะมีสีตัวหนึ่งนะครับที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับถ้าสังเกตดีๆจากมือถือนะครับที่ถ่ายนะครับ ก็จะมี ฝาข้างนะครับ ด้านปั๊มนะครับนี่ด้านปั๊มนะครับที่ทำใหม่เนาะนะครับสีจะยังเข้มกว่าเพื่อนอยู่นะครับ เพราะว่าไปโดนดินสไลด์นะครับยุบนะครับก็ไปทำใหม่เนาะนะครับ ถ้าสั่งซื้อก็ 35,000นะครับบวกค่าส่งค่าอะไรก็ 40,000นะครับในศูนย์ไม่มีนะครับต้องสั่งมาจาก ญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยต้องทำเองนะครับ มาดูความรู้ครับเวลาเขาขึ้นตรงนี้เขาขึ้นยังไงนะครับนี่ มาดู เวลาเขาจะตักดินขึ้นนะครับทำท่าและเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ นี่คือความรู้นะครับ เวลาเขาขึ้นเขาขึ้นยังไงเนาะขึ้นคันเวลาถึงจุดสุดท้ายมันแล้วนะครับก็เป็นความรู้นะครับ ดูไปเราก็จะได้รู้นะครับ บางทีผมก็ยังสงสัยว่าจะขึ้นยังไงนะครับนี่มาดูพี่เดียวนะครับ ใกล้ถึงใกล้เสร็จแล้วเนาะใกล้จะเสร็จพอดีแหละนะครับ เหลืออีก10 นาทีครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ดูกันนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่ามีดราม่าอะไรทั้งสิ้นเนาะนะครับ อย่าวิจารณ์กันนะครับ พยายามทำคลิปออกมาในแนวสร้างสรรค์นะครับในความสนุกเนาะ ในส่วนของ อาร์มนะครับก็ทำสีนะครับเพราะช่วงนั้นตรงปลายบุ้งกีนะครับเป็นตัวที่สัมผัสกับน้ำเค็มมากที่สุดนะครับดินเค็มนะครับ ถ้าไม่ทำก็สนิมกินนะครับก็ต้องทำ เพราะว่าตรงนั้นเป็นตัวที่ว่ารับ น้ำเค็มมากเยอะที่สุดนะครับเขาบอก บุ้งกีนะครับนั่นแหละที่น้องแค่ทาสีใหม่นะครับทาสีเพิ่มไปอีกนะครับเพื่อกันสนิมนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับก็เป็นการแช่น้ำมันเครื่องเนาะพวกแท็กนะครับ อย่างที่บ้านนะครับ ดูแลรักษาดีครับแก่นะครับ คนขับมีหน้าที่ขับอย่างเดียวนะครับขับอย่างเดียวดูแลรถอย่างเดียวนะครับส่วนด้านการบำรุงรักษานะครับ ก็เป็นของน้าอ่องนะครับ ส่วนหน้าที่คนขับโอ้ไม่ต้องพูดถึงนะครับที่เดียวดูแลรถดีๆมากนะครับ บุ้งกีแทบจะไม่ดังเลยนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยนะครับนี่ ถ้าว่าดินไม่ติดไม่อะไร บอกเลย ไม่มีดังบุ้งกีนะครับ เพราะบุ้งกีใช้มา2 ปีนะครับ2 ปีกว่าเพิ่งจะอัดนะ บุ้งกีแทบจะไม่ดังเลยนะ แต่ว่าอองแกเป็นคนรักษารถนะครับแกก็ไปอัดนะครับแกไม่ชอบเสียงดังนะครับอัดเองทำเองนะครับที่บ้านนะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่า มันดีอย่างนี้นะครับเป็นช่างเองนะครับไม่ต้องจ้างช่างนะครับอะไรที่ว่าจะทำเองได้หมด ยกเว้นเครื่องนะครับที่ว่าต้องใช้เครื่องมือนะครับ นอกนั้นจะทำเองหมดนะครับพวกไฮดรอลิกที่ว่า อัดโน่นอัดนี่นะครับแต่พวกกึ่งพวกอะไรที่ว่าสารพัดนะครับอะไรที่แกทำได้แกทำเองนะครับ น้อยนะครับที่อะไรเรียกช่างมานะครับ ส่วนในการบำรุงรักษาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับนาอองก็ยังเลือกใช้บริษัทอริยะเป็นคนดูแลจัดการให้เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าจะหมด PM ไปแล้วนะครับ เราไม่ต้องมายุ่งนะครับให้ช่างเขาจัดการให้เลยนะครับ เรามีหน้าที่ทำงานเราทำงานไปเลยนะครับไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนถ่ายเองทำเองนะครับยุ่งยากเนาะแต่ว่า ให้ เขารับผิดชอบไปเลยนะครับง่ายกว่าดูแลด้วยตั้งระบบเส้นระบบให้ด้วยนะครับนี่ แจ่มไหมครับ เลิกตรงเวลานะครับพี่เดียวเข้าตรงเลิกตรงนะครับวันละ8ชั่วโมงนะครับงานฟาร์มนะครับ มากสุดก็คือ8ชั่วโมงนะครับเช้า4บ่าย4เย็น4เนาะนะครับก็8ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับงานฟาร์ม ก็เป็นงานชั่วโมงนะครับ งานฟาร์มส่วนน้อยนะครับที่ว่าจะทำเป็นงานเหมานะครับถ้าเป็นงานใหญ่ๆจริงๆนะครับ นี่ก็คือวิชาความรู้นะครับเวลาขึ้นนะ ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ย้ายดิน ก็ศึกษานะครับ ถ่ายเก็บไว้นะครับเพื่อวันใดวันหนึ่งนะครับจะได้ใช้โอกาสนะครับเผื่อเราเจอหน้างานนะครับเผื่อได้เป็นเถ้าแก่เองนะครับ นะ ทีมงานนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเฝ้านะครับไม่เฝ้านะครับลูกค้าไม่ต้องเฝ้าเลยนะครับเขาจะปล่อยให้ทำนะครับเพราะว่าด้วยงานที่มันออกมานะครับ มันการันตีนะครับในฝีมือแต่ในเวลาในการทำงานชั่วโมงนะครับ ไม่มีการเฝ้าเลยเนาะนะครับยากนะครับเพราะว่าเราหนึ่งเราทำให้ลูกค้าเชื่อใจแล้วนะครับ เพราะเวลาลูกค้ามาดูหน้างานดูอะไรปุ๊บเขาเห็นปุ๊บโอเคนะครับเขาพึงพอใจนะครับ นี่แหละคือ การจะทำงานให้ ออกมาดีให้ลูกค้ามั่นใจในฝีมือเนี่ยต้องใช้เวลานะครับต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับนี่ เถ้าแก่บอกผมไว้เลยนะครับ ทำงานต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้มีงานทำนะครับต่อเนื่องนะครับไปไหนลูกค้าก็รอเรานะครับ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่างานเรายังไม่เสร็จจากตรงนี้นะครับแต่ถามว่ารถแมคโครเยอะไหมเยอะนะครับแต่ทำไมเขาไม่เรียกอีกเจ้านึงเข้ามาทำให้นะครับนี่ก็คือว่าทำไมเขาต้องรอนะครับ หนึ่งเขาเชื่อมั่นนะครับในฝีมือนะครับ สองเขารอได้เพราะว่าทำกับเจ้านี้คือจบจบคือจบนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้แหละครับที่ผมพอรู้นะครับจากน้าอองนะครับแกก็เล่าให้ผมฟังนะครับ ทำงานเขามีความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ นี่คือการอ่านงานนะครับของพี่เดียวนี่ก่อนท้ายก็ตักดินกลับมาใส่ที่เดิมแล้วก็ไปเอาดินตรงนี้ขึ้นนะครับ นี่คือความรู้หมดนะครับในงานแมคโครเนาะนะครับ นี่ ก็เป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งนะครับ งานแต่ละที่นะครับยากเหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีงานไหนง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ แต่ละที่ดินก็ไม่เหมือนกันสภาพหน้างานก็ไม่เหมือนกันนะครับนั่นแหละมันเลยเป็นวิชาไปเรื่อยนะครับ ขึ้นมาบนแล้ว นี่ แบบคิดเล่นๆเนาะคิดเล่นๆนะครับว่าพี่เดียวได้เงินจาก รถคันนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับคนขับเนาะ ไม่เอาเยอะอะเอาชั่วโมงละ100นะครับเอาชั่วโมงละ100นะ ไม่ต้องพูดเอาความจริงเนาะ สมมติเอาชั่วโมงละ100นะครับ ก็งานชั่วโมงนะครับบวกลบเข้าเล่นๆนะ ก็ 5,000 ชั่วโมงคูณ100นะครับ ก็ 500,000 แล้วเนาะนี่ 500,000 นะครับ ก็ได้ตังค์จากคันนี้ 500,000 แล้วเนาะนะครับอันนี้คือ100 5,000 500,000ครับ เก็บไป 500,000 แล้วนะครับจากคันนี้นะครับ ทีนี้ไม่ได้ขับแต่คันนี้นะ คือหลายของหลายคันแต่ว่าคิดเล่นๆนะครับ ในชั่วโมงก็ไม่ใช่ชั่วโมงร้อยเนาะแต่ก็บอกคิดเล่นๆนะครับว่า 500,000 นะครับ ก็เป็นงานชั่วโมงก็บวกลบก็อยู่ประมาณนี้นะครับโอ้ เยอะเหมือนกันเนาะคนขับนี่ แต่ถ้าเอาคิดจริงๆป๊อดเกือบเป็นล้านแล้วนะของแกเนี่ย นะครับส่วนเรื่องค่าแรงค่าจ้างไม่ผมไม่ได้พูดนะครับไม่ขอพูดเนาะนะครับแต่ว่าคิดเล่นๆก็จ้างเนาะ ครับคิดขำๆ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ ก็จบลงที่เท่านี้เนาะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมต้าเม็คโครสเมิง Excavator นะครับ ทีมงานน้าอ้องแท็กเตอร์เนาะนะครับพี่เดี่ยวซุ้มล้อเหล็กนะครับแท็กเตอร์เนาะ โอน พรุ่งนี้เดี๋ยวตอนบ่ายมาถ่ายให้ชมอีกนะครับติดตามผลงานของพี่เดี่ยวไปเรื่อยๆเนาะครับฝากกดไลค์กดติดตามลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ